ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านทุ่ม สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองขอนแก่น ขอสรุปผลการดำเนินงานตามแบบประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ ข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านทุ่มตั้งอยู่ที่ สองแปดห้า บ้านทุ่ม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นบริหารงานโดย พันจ่าอากาศโทพงศธรสนธิเสง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองขอนแก่น บุคลากรสกรระดับตำบลบ้านทุ่มประกอบไปด้วย นางมลิวรรณอยู่สุข หัวหน้ากศน.ตำบล นางสาวกฤติยาพรเทพชมพู ครูกศน.ตำบล และนายณัฐพงษ์สุวรรณวงศ์ ครูศูนย์การเรียนชุมชนสกรระดับตำบลบ้านทุ่มได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่น มาปรับใช้เพื่อการขับเคลื่อนการดำเนินงานสกรระดับตำบล สู่กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการมีการรายงานและบริหารจัดการข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ให้ครบถ้วนเรียบร้อยเป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล สกรระดับตำบลบ้านทุ่มมีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนนโยบายและจุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด พร้อมรายงานผลการดำเนินงานแผนงานปฏิบัติงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักศึกษาของสกรระดับตำบลบ้านทุ่ม จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับบริบทของนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้พบกลุ่มรายสัปดาห์ ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนทั้งหมด เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบห้าของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ ที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น ได้เข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบห้าของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี username และ password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์ เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม และบันทึกผลการติดตามผู้เรียน มีการลงบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของผู้เรียน จัดให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ที่ประสานขอความร่วมมืออย่างน้อยสองกิจกรรมต่อภาคเรียน มีการวิจัยชั้นเรียนหรือวิจัยอย่างง่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร ระดับตำบลบ้านทุ่ม มีผู้จบหลักสูตรคิดเป็นร้อยละหกสิบขึ้นไป ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกร ระดับตำบลบ้านทุ่ม คิดเป็นร้อยละแปดสิบขึ้นไป ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหกสิบขึ้นไป จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกร ระดับตำบลบ้านทุ่ม มีผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ตามด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกร ระดับตำบลบ้านทุ่ม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ทั้งในสกร ระดับตำบลและบ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด และบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ความสำเร็จของการจัดโครงการ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด สกร ระดับตำบลบ้านทุ่ม มีแผนการปฏิบัติงาน และมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมเป็นที่น่าพึงพอใจ ต่อผู้รับบริการในชุมชนเป็นอย่างดี จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการเสริมสร้างทักษะและการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ สำหรับบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หกสิบเจ็ด โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านแดงน้อย ตำบลบ้านทุ่ม จังหวัดขอนแก่น ด้านคุณธรรมจริยธรรม คณะครูสกรระดับตำบลบ้านทุ่ม ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษา มีวินัย มีความรับผิดชอบในวิชาชีพของตน ภายใต้การทำงาน เรียนดี มีความสุข และดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ คณะครูสกรระดับตำบลบ้านทุ่ม มีทักษะเทคนิคในการจัดการเรียนการสอน และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม มีการออกแบบสื่อการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย ทันสมัยต่อเหตุการณ์ และเกิดความน่าสนใจต่อผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สกรระดับตำบลบ้านทุ่มมีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอ ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุมและเป็นระบบ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สกรระดับตำบลบ้านทุ่มมีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมนิเทศและประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation สกรระดับตำบลบ้านทุ่มมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลอง พัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนนั้นๆ อีกทั้งประชาชนสามารถพัฒนาตนเองได้ และพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน สกรระดับตำบลบ้านทุ่มได้รับรางวัลอันดับหนึ่งจากการประเมินคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นจากสกรประจำจังหวัดขอนแก่นเนื่องในวันครูพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาภาคีเครือข่ายประเภทภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านดีเด่นไม้กดจุดได้รับการจดอนุสิทธิบัตรเป็นต้น สกรระดับตำบลบ้านทุ่มขอจบการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานตามแบบประเมินคัดเลือกสกรตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ